สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ได้เด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและพี่น้องอย่าได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้าขอบคุณค่ะ วันนี้บ่เบาหลายยายห้างพี่น้องสิพาไปกินซอยจุพี่น้อง ซอยจุเนื้อ มีตับด้วยพี่น้อง แล้วก็มีเนื้อมีไอ้ ผ้าขี้ริ้วแล้วก็คัทนาเขาว่าเนาะพี่น้องเนาะไอ้สไตล์เอื้อยหล้าก็บ่เคยกินแบบนี้หรอกจ้ะจะลองพี่น้องเขาขอมาแล้วก็จะจัดให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่ว่าหลายยายห่างกินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตไอ้ใส่มือด้วยจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มขมๆด้วยพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ อืม ตับพี่น้อง บ่เคยกินหรอกเด้อพี่น้อง อืมก็อร่อยอยู่เด้อ อือหือ ตับ ระวังเลย แจ่วขมขมเลยพี่น้อง อืม พี่น้องงามบ่เห็น ตับพี่น้อง ซอยจุ เฮ็ดแบบแข็งๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตับ มาเป็นปอบมันข่อยเด้อมื้อนี้เด้อ มากินอยู่อ่ำ ข้างบ้านพี่น้อง มีหมักหุ่งแล้วก็มีหมักหมี่นำเด้อสิยับให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืมแซ่บ เนื้อสดๆงามๆเด้อพี่น้องแดงๆมาเด้อจ้ะ อืม กินได้ครับ ผักไม่เอ้ยพี่น้อง ผักไม่ อืม ผู้ใดไปกินก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ขอมาจากก็ได้จัดให้ บอกว่า อืมเหลือ ซอยจุให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า แจ่วขมๆพี่น้อง อืม เอาเด้อพี่น้องเอ้ย รู้มากแล้ว สุดยอด เนี่ย เลือดสารมันยังง่ายไหมพี่น้อง ให้เบิ่งเด้อ แดงจึงคือเด้อ แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อ มา ลุยบ่ไหลยายห่าง แจ่วขมขมพี่น้อง ผักบกขมมันข้าวนะพี่น้อง อ่ะ กินกินน้ำก่อยบ่พี่น้องอ่ะปากเร็ว ป้อนมาเด้อมาเด้อกินอยู่กลางป่ากลางดงนะเด้อ อืม อืม ตับหวานพี่น้อง หวานอ้วยช่วยเลยตับ อื้อหือ เป็นปอบเนี่ย กินมันกรบทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ ยาเพียมันขม ยาบี ใส่ทั้งบีใส่ทั้งเพียนะพี่น้องเอาแบบข้นๆเลย อื้อหือ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม ครับ ขอบรรยากาศพี่น้องเอ้ย แดดได้คอยละ พอสำนีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและพี่น้องจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เออร์จ้ะ ขอบคุณค่ะ